สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มากินข้าวกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริก น้ำพริกปลากระป๋องนะคะ ก็ทำเหมือนน้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกปลากระป๋องนะคะ ผักก็จะมีผักเอ่อผักชะอมลวกนะคะ แล้วก็จะมีผักสะเดานะคะ แล้วก็มียอดเอ่อฟักทองนะคะ แล้วก็จะมีลูก เขาเรียกอะไร ลูกตาลนะคะ ลูกตาลลูกเล็กๆนะคะ มีลูกตาลด้วยนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะ ห่างหายไปนาน <laughs> มัวแต่ทำงานด้วยค่ะ ยุ่งๆนะคะ แล้วก็มัวแต่ทำ เอกสาร ของพี่ยูนี่แหละค่ะ อุ๊ย ผ่านแล้วก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ มัวแต่ทำเอกสารนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ก่อนจะไปกินก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆที่ช่วย สนับสนุนผลักดันให้นะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่เอด้วยนะคะ ช่วยเรื่องเอกสารนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ ให้ผ่านกฎ จนมาถึงวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ต้องขยันลงคลิป <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ มาด้วยจ้าแซ่บๆจ้ะ มีตับมีตับย่างนะคะ แล้วก็ มีไก่ทอด มีน่องไก่ทอด ก็จะมีไก่มี เนี่ยค่ะ โครงไก่เนื้อไก่ที่ย่างเป็นไม้นะคะ แซ่บๆจ้า มาแซ่บน้ำกันนะคะ กินมือด้วยค่ะ ยอดฟักทองนะคะ พูดไทยก็ไม่ถนัด ขอพูดไทยโคราชบุรีรัมย์เด้อค่ะ พูดไทยไม่ถนัด พูดไทยไปมาเดี๋ยวมันจะตก อันนี้ผักสะเดาเด้อค่ะ ผักสะเดาขมอำลำ สีผมใหม่สีผมสงกรานต์ อันนี้ลูกตาลใครเคยกินบ้างคะลูกตาล ลูกตาลลูกเล็กๆอะค่ะ อันนี้แม่เอามานะคะ ผัก พวกผักนี่แม่เอามาจากบุรีรัมย์ค่ะ แม่แฟนจ้ะแม่แฟนมาจากบุรีรัมย์ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใส่ไมค์ ไม่ได้หายไปไหนเด้อจะหายไปนานหายไปหลายวัน มัวแต่ทำงานจ้าแล้วก็ยุ่งๆกับ ทำเอกสารนี่แหละค่ะ ทำยากเหลือเกิน ขอบคุณพี่เอเด้อค่ะที่ช่วยเรื่องเอกสาร ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณ พี่น้องทุกคนเด้อค่ะที่ช่วย ที่ช่วยให้ผ่านจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ ลูกตาลเนี่ยถ้าเอาถ้าเอาไปเผามันจะหอม อร่อยค่ะ ลูกตาลลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ แต่ว่า อันนี้ไม่ได้เผาเด้อค่ะ อันนี้ต้มเอาลวกเอา นี่ไก่ทอดจ้า ไม่รู้จะกินอะไรหรอกเยอะ แต่กินพักน้ำพริกเราไม่อยากกินกับเลยค่ะ กินพักน้ำพริกอร่อยกว่า อันนี้ยอดฟักทองค่ะ เป็นไงบ้างเนาะ ทางบ้านทางจังหวัดไหน คงจะอากาศ ร้อนมากเนาะค่ะ อันนี้อยู่พัทยา ร้อนมากเลยค่ะ เพิ่งเล่นน้ำวันไหลไปนะคะ สงกรานต์ สิบแปดสิบเก้าค่ะ ไปเล่นน้ำมา วันไหล อากาศ ร้อนมากเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะทำน้ำพริกไอ้ ปลาทูปลาดุกนะคะแต่ว่า ไปไม่ทัน ปลาหมดก่อนจ้า ใครยังไม่กินข้าวมากินด้วยกันเด้อค่ะ ลูกตาล น้ำพริกก็น้ำพริกปลากระป๋องก็ ต้มน้ำปลาร้าใส่ด้วยค่ะ ต้มน้ำปลาร้าใส่นัวๆ คลุกข้าวเลยเด้อค่ะ เวลาก็เดินเร็วๆ มีแต่ผักอร่อยเลยค่ะ ผักชะอมนี่ ยังอร่อย หายไปนานไม่ได้หายไปไหนนะคะ มัวแต่ยุ่งยุ่ง ก็เลยไม่มีเวลาถ่าย คิดถึงเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะพยายามลงคลิปทุกวันนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อิ่มแล้วจ้า อันนี้ก็ใส่ตู้เย็นไว้กินต่อ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาส่งกำลังใจ ให้โบได้นะคะ ก่อนจะจากกันไปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะช่องมยุราชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประเทศนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันหน้ากินเมนูอะไรก็ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจให้โบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย น้ำพริกปลากระป๋อง ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ